เครื่องจักสานของตำบลป่าบง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในสินค้าที่เป็นรายได้หลักของคนในตำบลป่าบง มีรูปแบบลักษณะที่โดดเด่น มีความหลากหลาย ทั้งเป็นเครื่องใช้ และยังเป็นของตกแต่งได้อีกด้วย ในยุคปัจจุบัน เครื่องจักสานได้รับความสนใจจากชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นอันมาก เนื่องจากเป็นงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่า ผลิตขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์และฝีมืออันประณีต โดยมีการปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัย ประกอบกับผลิตภัณฑ์ทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติ โดยใช้แนวคิดของคนรุ่นเก่า แล้วถูกนำมาพัฒนาเป็นข้าวของเครื่องใช้ในรูปแบบต่างๆ ด้วยคนรุ่นใหม่ได้อย่างงดงามและประณีต ทางโครงการจึงเล็งเห็นคุณค่าของสินค้าและทักษะฝีมือของคนในชุมชน จึงทำให้เกิดแนวคิดพัฒนาต่อยอดสินค้า โดยใช้วัสดุที่หาได้ตามท้องถิ่น ร่วมกับทักษะการจินตนาการออกแบบสินค้าเครื่องจักสานให้มีความประณีต สวยงาม โดดเด่นมากขึ้น โดยยกตัวอย่างการเพิ่มการตกแต่งให้กับสินค้า โดยใช้มุมมองของงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้โทนสี งานประดิษฐ์ตกแต่งเพิ่มเติม งานเย็บปักถักร้อย หรือการเพ้นท์ทำสีต่างๆ สร้างคุณค่าให้กับสินค้า ใช้หลักความต้องการของตลาด รวมถึงแนวคิด แล้วนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำให้สร้างมูลค่าให้กับสินค้า ด้วยการเพิ่มลักษณะพิเศษ หรือจุดเด่นบางอย่างให้กับสินค้า เพื่อทำให้สินค้ามีความน่าสนใจ สามารถดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้สินค้าเครื่องจักสานได้ราคาดี และมีจุดเด่นเพิ่มขึ้น ทั้งยังสามารถต่อยอดแนวคิดที่มีมาแต่โบราณ ผสมผสานศิลปะแนวคิดใหม่ๆ ให้มีความแตกต่าง มีลักษณะเฉพาะที่มาจากการจินตนาการ ออกแบบสินค้า ให้แปลกและแตกต่าง เป็นรูปแบบใหม่จากพื้นฐานเก่า สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ยังคงเอกลักษณ์ทักษะฝีมือ และพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย การเปิดมุมมองแนวคิดใหม่ๆ การเลือกผลิตภัณฑ์ หรือส่วนประกอบเล็กๆในผลิตภัณฑ์ มาใช้ในรูปแบบที่แปลกตา จะสร้างความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สร้างให้เกิดการเชื่อมต่อ และเปิดรับทัศนคติร่วมกันของทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค ประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อ ความศรัทธา อยู่คู่กับมนุษย์ ส่งผลต่อความต้องการในการตอบสนองในทางการตลาด แม้ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาก้าวล้ำไปมากเพียงใด เรื่องทักษะฝีมือเมื่อควบรวมกับความเชื่อและความศรัทธา ก็ยังคงฝังรากลึกและมีผลต่อวิถีชีวิตของผู้คนสืบไปโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ตำบลป่าบง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในชุมชน การสร้างเรื่องเล่าอัตลักษณ์สินค้าชุมชน และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อสนับสนุนแบรนด์ผลิตภัณฑ์ชุมชน และการท่องเที่ยวชุมชน